ในวันที่ 25 นะครับ บริษัท ได้รับชำระเงินจากบริษัทรวบรวมขนส่งเป็นค่าซื้อสินค้าเป็นเงิน 99,373 บาท 74 สตางค์นะครับ โดยนะครับข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ โดยเราได้รับเป็นเช็คธนาคาร M-Bank 2 เลขที่เช็ค 200125 นะครับ ตามยอดที่เราจะเก็บมานะครับ ตัวนี้ก็จะไปที่ AR นะครับเพราะเก็บเงินจากลูกหนี้ นะครับ Account Receivable นะครับ รับชำระหนี้นะครับ เลือกลูกหนี้ขึ้นมาคือรวบรวมขนส่ง นะครับ เลขที่ใบเสร็จที่เราออกให้เขาคือ RE นะครับ RE 06 ตัวเลข2นะครับ ตัว เลขที่ตัวของใบกำกับสินค้านะครับ IV นะครับลงวันที่ 10 นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ครับ เดี๋ยว ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือก AR list นะครับ ซึ่งมีอยู่ใบเดียวนะครับ ยอดที่เขาต้องชำระคือยอดนี้เลยนะครับ เขาชำระเป็นเช็คฉะนั้นจะเป็น CQ receipt นะครับ ธนาคารคือ M-Bank สาขาคือสำนักงานใหญ่นะครับ เลขที่เช็คก็คือ 200125 นะครับ วันที่คือ 25 เดือน 1จำนวนเงินที่เราได้คือ 99,373 บาท 74 สตางค์นะครับ เราไปดูหน้าสรุปตรง receipt นะครับ จะเท่ากันทั้งสองฝั่ง แสดงว่าเราจะบันทึกข้อมูลได้ ดูบันทึกบัญชีนิดนึงนะครับ จะได้เดบิตเช็ครับล่วงหน้ากับเครดิตลูกหนี้การค้า